อสน่ะเหรอ
ใช่
มันใจร้ายไหมครับ
ไม่ใจร้ายแต่เป็นมิตรกับคน
เป็นมิตรคนช่วยเหลือคนไหม
ช่วยเหลือ
โอ้ดีจังเลยเนาะ
แม่ครับถ้าเป็นกาฟิลนี่ แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ
แม้แต่ เป็นแมงมุมได้เลย
อืม อุ้ยถ้ามันช่วยเหลือคนนี่มันน่าจะมาอยู่กับเราเนาะช่วยปราบโควิดมันน่าจะปราบโควิดได้ไหม ถ้ามัน
ถ้ามี โควิดไอตัวสีม่วงนี่
อืม
ตายแน่นอน
ตายแน่นอนเหรอโอ้โห ร้ายกาจมากเลย ร้ายกาจมาก
ในท่านเกาะก็มีเป็น SCP เหมือนกัน
อ๋อเหรอแล้ว SCP สรุปแล้ว SCP มันมีกี่อย่างกี่แบบอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นงูแล้วก็เป็นรองฮอสตัวใหม่
อืม
ก็คือตัวสีแดงอ่ะ
ครับ
มันดุร้าย
ครับ
เวลากระดูกรองฮอส หักอ่ะไอตัวสีขาว แล้วสีแดงอันนั้นอ่ะ สีแดงมันก็เฝ้า
อ๋อเหรอ
กระดูกของ
เฝ้ากระดูกของตัวสีขาวเหรออ๋อมันเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่ มันเป็นเพื่อนกันแต่ตัวสีแดงมันไม่ได้เป็นมิตรกับคน
อ๋อทำร้ายคนด้วย
ใช่
มันมีพลังเยอะไหมลูก
น่าจะเยอะเพราะมันตัวสี
อืมโอ้ ขอพลังมันมาได้ไหมเนี่ย เนาะเอามาไว้ต่อสู้กับโควิดเนาะ ขอพลังมัน เจ๋งไปเลยอะ SCP นี่เยอะเลยอะ
แม่ครับ
ครับ
ผมไม่อยากเป็นในตัวนั้นไหมอยากเป็นในตัวนั้น
ตัวไหนครับ
ไอตัวนั้นอะ SCP ที่เป็นเหมือนลูกปั้นอะ
เป็นตัวแบบไหนเป็นลูกปั้นเหรอ
ใช่ถ้าหันหลังแล้วมันก็จะมาหักคอเราตาย
อ๋อ ไม่อยากเป็นเลยอะไม่อยากเป็นจัก SCP เลยอะอยากเป็นคุณแม่นี่แหละ
ดีกว่า
ดีกว่าเนาะ SCP น่ากลัว ไม่น่ารักไม่สวยด้วยเป็นคุณแม่ดีกว่า
แม่ครับแต่มันมีตัวน่ารักสองตัวนะก็คือไอตัวเยลลี่อะที่มันเป็นมิตรกับเรา
อ๋อเหรอ อ๋อที่มันขโมยเด็กไปปะ
มันไม่ได้ขโมยเด็กเลยมัน
ใช่ไหม
เหมือนช่วยเหลือคนเลยอะ
อ๋อช่วยเหลือเด็กอ๋อ
จระเข้ก็มีตัวโหดร้ายเลย
โอ้ตัวโหดร้าย
แม่ครับ
ครับ
รู้ไหมว่าใครอึดที่สุด
ไม่รู้ครับ
หนูไม่รู้
อ้าวเหรอ หนูก็ไม่รู้เหรอ
หนูว่าไอตัว นั่นน่ะไอตัวที่เก่งก็คือสไลเดอร์แมน
สไลเดอร์แมนทำอะไรได้บ้างนะ
วับตัวก็ได้
เอาวาบตัวหายตัวเหรอวาบไปวาบมาอย่างนี้เหรอ
วับไปวับมา
โอ้โห
เวลาแข่งวิ่งอ่ะก็วับเลย
โอ้โหเจ๋งมากเลยอะ
แบบเหมือนขี้โกงอ่ะ
โอ้ขี้โกงอ๋อขี้โกงเขาวิ่งกันตัวเองวาร์ปเอาก็เลยชนะอย่างนี้เหรอโอ้ไม่ดีไม่ดีเป็นคนขี้โกงไม่ดีเนาะนิสัยไม่ดีเราจะไม่ขี้โกง
ใช่ เราแค่เดินไปเดินวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไป ดีกว่า ขี้โกงไม่ดีเลย
ถ้าเป็นดูแฟดวิ่งทีเดียวถึงเลย
ถึงเลยเหรอ The Flash อะ มันเร็วไง
เดอะแฟดไม่ขี้โกงหรอก
ไม่ขี้โกงแต่เขาวิ่งเร็วใช่ไหมลูก
ใช่ เขาได้พลังมา คุณแม่กินอะไร
กินมะขาม มันเข้าอยู่กับมะขาม
กินอันนี้ได้ไหม
ไหนดูดิมันแกะมาเหรอ
ค่ะ
อ๋อมันแข็ง มันกินไม่ได้แม่แกะให้ มะขามหวาน กินมะขามหวานกับข้าวเหนียว
น้ำมีอร่อยจังเลย น้ำมี
วิตามินซีบวกน้ำผัก
ว่าน้ำเปล่าก็ได้
เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
มันอร่อย
นี่เอาเม็ดมันออก
เอา
เอาฟันแทะแทะแทะ แล้วก็เอาเม็ดมันออกจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
ทำไมมันเจ็บ
ก็ฟันข้างหน้าตัวเองไม่มี <laughs> ติดขวดนมจน5-6 ขวบก็อย่างนั้นแหละ มันก็ฟันผุ
มันก็บอกว่าช้อนแปรงมันก็ยังไม่แปรง
เออ
จักด้วยหรอแม่
ครับผม อุ้ย ชื่นใจเลยเหรอ
ที่ใจเลย
<laughs> กินน้ำผักคลอโรฟิลกับบวกกับวิตามินซี
นี่ไง
บำรุงร่างกาย
นี่ตกเลยนี่ไง
ไหน นี่ไงโอ้โหกิน
อร่อยด้วย
อะไรด้วยครับ
ใส่น้ำอะไรก็ได้แต่น้ำที่ไม่มีประโยชน์ใส่ไม่ได้
ครับใส่น้ำอัดลมที่ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ ติดฟันเหรอไหนกินดีๆเปรี้ยวไหม
รู้สึกอร่อย อร่อยดี
อะไรดีเลย มะขามหวาน
แต่รู้สึกเหมือนก็อร่อยอยู่ แม่ซื้อมาเหรอ
ครับผม
แล้วเขารู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว
เอ้ามันก็นี่มันจะเป็นแบบเนี้ยเอามือข่วนดูเนี่ยมันจะไม่มี ลองเอามือสะกิดดูดิ เนี่ยมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กสุกแล้ว เออแต่ถ้ามันไม่สุกมันจะเป็นสีเขียวๆครับ มะขาม ภาษาอังกฤษ tamarind
ดี
tamarind แปลว่ามะขาม
โอ้โห ยาวมาเลย